เริ่มต้นกันด้วยการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเริ่มต้นเลยของการทำ Present นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมเราจะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้า News นะครับ เราก็เลือกไปเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็น Blank Present นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าเริ่มต้นที่ทุกคนคงเคยเห็นมากันหมดแล้วนะครับ เป็นหน้าเริ่มต้นของ PowerPoint นะ อันดับแรกมันก็จะได้หน้าเริ่มต้น default มาแบบนี้นะครับ เรามาดูของเรื่องของ Layout นะครับ Layout นะครับ รูปแบบของ Layout นะครับคลิกขวานะครับ ผมจะเลือกแบบ blank นะครับ ก็คือผมไม่ใช้กล่องอะไรเลยนะครับ เลือกเป็นกระดาษเปล่าเลยนะครับ เลือก blank แบบนี้นะครับ เรามาดูสัดส่วนนะครับของ Present ที่เราจะทำนะครับ คิดว่าเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันน่าจะตั้งค่าเป็นแบบนี้ หรือว่าผมอาจจะมีการตั้งไปแล้วก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ยังไม่ได้ตั้งนะ มันอาจจะยังเป็นสัดส่วน 4:3 อยู่ วันนี้เราจะทำงาน Present ที่เป็นสัดส่วนสำหรับวิดีโอนะครับ จะต้องไปเปลี่ยนนะครับ ไปที่เมนูดีไซน์นะครับ หรือว่า Ribbon Design ด้านบนนะ มันก็จะเป็นในส่วนของธีมสำเร็จรูปต่างๆนะ เรามาดูที่ Slide Size นะครับ ด้านขวามือ จากนั้นให้เราเปลี่ยนเป็นแบบ Wide Screen นะครับ เลือกเป็นรูปแบบ 16:9 นะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็น งาน Present สำหรับวิดีโอนะครับ ที่มีขนาดเป็น HD นะครับอันนี้ก็จะเป็นขนาดของจอวิดีโอนะครับ เป็น Wide Screen 16:9 นะครับ เราก็จะได้เป็นสไลด์แนวยาวแบบนี้ นะครับ